Wow!
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิป กด ของ Shopee จากราคาพันกว่าบาท <coughs> เหลือแค่ 9 บาทครับ ก็วิธีกดหรือวิธีทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน จากคลิปก่อนหน้าที่เราเคยทำไปก็คือเป็นคลิป ซื้อของ เกิน 5,000 จะลด 1,000 บาท ใครอยากดูก็สามารถ เข้าไปดูใน channel ได้นะครับ ก็ มีทำไว้ <coughs> ก็แต่วันนี้เราก็จะมาทำคลิป กดของราคาพันกว่าบาท เหลือ 9 บาท จะทำยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็แอป Shopee <coughs> เหมือนเดิม เข้ามาได้เลย แล้วก็สิ่งที่ต้องมีคือนี่ฮะก็ Shopee Pay Shopee Pay คืออะไร Shopee Pay ก็เหมือนกระเป๋าตังค์กระเป๋าหนึ่งที่เราเงินใส่ในนั้นได้ แล้วก็สามารถซื้อของใน Shopee ได้โดยตรงเลย ก็คือ <coughs> มันก็จะซื้อได้ไวกว่าทำไมต้องเป็น Shopee Pay มันจะซื้อได้ไวกว่าพวกบัตรเครดิตหรือผูกบัญชีธนาคารเพราะอะไร เพราะว่า กระเป๋าของ Shopee Pay เนี่ยขึ้นตรงกับของ Shopee ถูกไหมครับก็เวลาสินค้าเนี่ยเราจะซื้อเนี่ยถ้ามันจะเรียกเก็บเงินเนี่ยมันจะไปมองที่ Shopee Pay ก่อนว่ามีเงินหรือเปล่า ถ้าไม่มีมันก็ไปเลือกบัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้เนี่ยครับแต่ถ้าเป็นในกระเป๋า Shopee Pay เนี่ยมันจะดึงเงินไปได้ไวจะทำให้เราแย่งของได้ทันก็วิธีแรกคือพอเรามี Shopee Pay แล้วเรากดเข้ามา Shopee Pay เสร็จแล้วมันก็จะมียอดเงินว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วก็ประวัติการใช้งาน ถ้าเราไม่มีเลยควรแนะนำครับเติมเงินไปใน Shopee Pay ให้เกินสัก100 บาท เพราะว่าอะไรเพราะว่าของชิ้นนั้นอาจจะรวมส่งหรืออะไรก็ตามแต่ประมาณ 90 บาทเนี่ยแต่ถ้าให้ดีเติมสักพันหนึ่งก็ดีเพราะว่าค่าของชิ้นนั้นมันเป็นของชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับเราก็จะไม่ได้เสียสิทธิ์ตรงใช้ Shopee Pay ไปอย่างเช่นค่าส่ง500ค่าของแค่9บาทก็จริงแต่ค่าส่ง500เนี่ย Shopee Pay เนี่ยมันเราก็ต้องมีเงินมากกว่า500ถูกไหมครับก็เติมเงินไว้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันสามารถถอนออกได้ตลอดเวลาอย่างเช่นของผมเนี่ยมีเงินแล้ว1,000 บาทผมจะเติมเงินให้ดูเลยก็ได้ผมก็เลือกบัญชีที่ผมผูกไว้เลยยืนยันผมบอกผมเติมเนี่ยเติมเข้าไป300ปุ๊บกดชำระเงินใส่รหัสผ่าน ปุ๊บ นะ เงินก็บอกเข้าเรียบร้อยแล้วอยู่ใน Shopee Pay ก็ไปดูยอดเงินล่าสุดกันนะผมก็มี1,300แล้วทีนี้ เราเติมเงินเข้าไปใน Shopee Pay เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงของที่เราต้องกดเนี่ยเราก็มาดูว่า flash sale เนี่ยรอบกี่โมงอย่างเช่นรอบนี้ใช่ไหมรอบนี้มันรอบ6 โมงครึ่งเลยแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้กดเราก็มาดูเลยรอบนี้รอบ3 ทุ่ม สมมติว่าผมเข้ามาดูที่สินค้าตัวนี้ที่จะ flash sale ตอน3 ทุ่มผมก็มาดูสมมติว่าผม refresh แล้วมันเหลือ9 บาทผมก็กดซื้อสินค้าปุ๊บกดได้เลยราคาตรงนี้ก็จะเป็นราคา9 บาทราคาสินค้าที่เป็นราคา9 บาทนี่คือราคาจัดส่งนะที่ผมบอกค่าจัดส่งแพง ค่าจัดส่ง200เนี่ยเห็นไหมแต่ค่ารายการสินค้าจะ9 บาทถ้าตอนลดราคานะที่ผมเข้ามาหน้านี้ให้ดูเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยครับมันจะเข้ามาถึง กดมาปุ๊บซื้อสินค้า มันก็จะเป็น Shopee Pay เลยแต่ถ้าเป็นพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ระหว่างจังหวะที่เรากดมาซื้อสินค้า ตรงเนี้ยจะนานจะขึ้นจุดจุดจุดสามจุดเนี้ยประมาณ 6-7 วินาทีทำให้เราเสียโอกาสในการกด ก็เลยแนะนำให้เติมเงินใส่ Shopee Pay ไว้ พอเสร็จแล้วเราก็กดสั่งสินค้าได้เลย ก็เดี๋ยวผมมีอัดคลิปหน้าจอไว้ เดี๋ยวจะเอามา ใส่ต่อจากนี้ให้ดูครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ครับขั้นตอนนี้นะครับก็เราต้องรีเฟรชสินค้าตอนเวลา 18.00 นะครับ ก็คือเวลาที่ขึ้น Flash Sale ผมก็จะมีตัวเวลานับถอยหลังจะมีเว็บไซต์เช็คเวลาอยู่นะครับ ก็ พอถึง 18.00 ปุ๊บ ผมก็รีเฟรชเลย แล้วก็กดซื้อสินค้า กดซื้อสินค้าอย่างไวๆเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมาถึงหน้านี้ เราก็กดสั่งสินค้าเลย มันก็จะ auto เป็น Shopee Pay เสร็จแล้วเราก็เลื่อนเนี่ย ตัวยืนยันตัวตนของรูปภาพเนี่ยสไลด์มาให้เข้าล็อกมันนะฮะแล้วก็ปล่อยเท่านั้นเอง ก็ซื้อสินค้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันผมก็รีเฟรช ปุ๊บ แล้วก็กดสั่งสินค้าเหมือนเดิม แต่ อันเนี้ยครับ กดสั่งแล้วสินค้าหมดก็ซื้อไม่ทันและนี้อีกอันนึงเหมือนกัน ก็รีเฟรชแล้วกด ปุ๊บแต่รอบเนี้ย แอปน่าจะมีปัญหานะครับก็ทำให้ผมกดไม่ได้เหมือนกันพอกดไปปุ๊บตรงยืนยันรูปภาพเนี่ยมันก็ขาวหมดเลยไม่ยอมขึ้นมา ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เหมือนต้องรอสักพักนึงอ่ะพอขึ้นมาแล้วผมก็เลยกดปิดสั่งใหม่ก็ไม่ทันละสินค้านั้นก็หมดแล้วครับผม ก็ประมาณนี้ลองดูกันได้ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการกดสินค้ายังไงให้ได้ราคาถูก สินค้าราคาพันกว่าบาทกดยังไงให้เหลือ9บาทได้ ก็ลองกดย้อนไปย้อนมาดูคลิปได้นะครับว่า จุดตรงไหนหรือ วิธีตรงไหนที่เรายังไม่รู้และ เราดูคลิปก็เอาไปทำตามก็ได้แชร์ไปให้เพื่อนส่งไปให้เพื่อนส่งไปให้ที่บ้านส่งไปให้คนข้างๆและก็มากดกันว่า ใคร จะเป็นผู้โชคดีในการกดสินค้าราคาพันกว่าบาทเหลือ9บาทได้ผมก็ได้แค่มาแนะนำวิธีการ กดหรือเทคนิคหรือทริคต่างๆในการซื้อสินค้าราคาถูก ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ ใครยังไม่ได้ดูคลิป การซื้อสินค้าที่ลดเยอะๆ ทำยังไง ราคาสินค้า 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท มีโค้ดส่วนลด 1,000 บาท วิธีการแย่งให้ทันกดยังไงสามารถเข้าไปที่ Channel ผมแล้วก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับก็จะมีวิธีการบอกไม่ยากง่ายๆผมเชื่อว่าทุกคนกดได้ทุกคนแค่ จังหวะและเวลาใครดีกว่าเท่านั้นเองครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆก็จะว่าเครื่องความเร็วความช้าอินเทอร์เน็ตนู่นนั่นก็คือเป็น ปัจจัยต่างๆก็เอาเป็นว่า ทำ สนุกๆนะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรมากกว่าจะกดได้ไม่ได้เจอบอทต้องซีเรียสครับก็ Shopee เขาลดราคาให้เราได้ ทดลองอยู่แล้ว เราก็สามารถ ลองได้ไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไป ก็ค่อยๆทำดูครับหรือติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะหาทริคหรือวิธีการ กดสินค้าราคาโดนๆมาให้ ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ